อ่า ต่อมาแผ่นต่อมาโอ้นี่เวลาเลื่อนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาที อ่าหลานขอ อยากจะทราบว่า ผู้ที่บรรลุพระโสดาบัน จะไม่มีความโกรธความโลภความอยาก และมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกใช่หรือไม่ ฟังดีๆ ผู้ที่บรรลุโสดาบันยังไม่หมดความโลภความโกรธความอยากอะไรที่ถามมาเนี่ยยังไม่หมดยังมีเหลืออยู่ เป็นแต่เพียงลด ถ้าจะพูดกันง่ายๆก็ลดพระโสดาบันนี่จะลดความโลภโกรธหรือความอยากนี่ลงไปได้ หนึ่งส่วนสี่ของที่เคยมี ถ้าที่เคยมีอยู่เป็นร้อยก็ลดลงไปได้ยี่สิบห้า ได้หนึ่งส่วนสี่ของที่เคยมี นี่พูดให้เข้าใจง่ายๆอย่างนั้นยังไม่หมดหรอก และมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกใช่หรือไม่จะมีความรู้ จะมีความรู้และจะเป็นคนที่สำนึกรู้จักสัตว์โลกตามศีลข้อหนึ่ง และก็จะ มีกรุณา ไม่ฆ่าสัตว์นั้นแน่นอนแล้วก็จะมีความเอ็นดูความกรุณาหวังประโยชน์ต่อสัตว์ทั้งปวงอยู่มีความรู้สึกอย่างนั้นมากขึ้นเป็นหนึ่งส่วนร้อย ตามนั้นน่ะ นะมีความกรุณามีความอะไร ถ้าเป็นสกิทาก็มากขึ้นอีกเป็นครึ่งหนึ่ง ในร้อย เป็นอนาคาก็ยิ่งมากขึ้นเป็นเจ็ดสิบห้า เป็นอรหันต์ก็บริบูรณ์นะ นี่ก็ตอบตามหลักเกณฑ์วิชาการของพระพุทธเจ้านะ